สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมค่ะ วันนี้เพิ่มเติมป้าเดือนก็คือจะพามาทำยำขนมจีนค่ะ มาดูยำขนมจีนของป้าเดือนกันเลยเนาะแล้วเราก็ไปดูกันเลยว่าป้าเดือนใช้อะไรกันบ้าง ที่แน่ๆก็คือเส้นขนมจีนนั่นเองนะคะป้าเดือนใช้มะเขือเทศด้วยนะคะ วันนี้มะเขือเทศลูกเล็กค่ะพริกป่นค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ผักชีค่ะ น้ำปลาค่ะ พริกซอยค่ะ น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวเนี่ยป้าเดือนคั้นเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ปลาค่ะ เนื้อปลาแกะแล้วนะคะ เราจะใช้ปลาอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นปลาโน่นปลานี่เนาะเรามีปลาอะไรอยู่ในบ้านเราก็ใช้ได้เลยค่ะ อันนี้ป้าเดือนใช้ปลาซาบะลมควันนะคะ หอมแดงซอยค่ะ แล้วก็ ถั่วฝักยาวซอยค่ะ เครื่องปรุงของป้าเดือนก็มีเท่านี้นะคะอ้ออีกอย่างหนึ่งก็คือผงชูรสค่ะ ผงชูรสของป้าเดือนก็ใส่ไม่เยอะวันนี้นะคะป้าเดือนไม่อยากจะบอกว่าสูตรเท่านั้นเท่านี้นะคะ คือเป็นความชอบของแต่ละคนค่ะ คือว่า ใครชอบแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นนะคะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup, da, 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 dup, dup, da, di, da, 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 da. Da, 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 na, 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 na. Na, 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, okay, okay,
ยำขนมจีนของป้าเดือนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เป็นยังไงคะ มากินยำขนมจีนกับป้าเดือนนะคะ
Okay, okay.
อืม
Alright, alright, alright.
แซ่บมากๆเลยอะค่ะ ถึงใจเลยค่ะเผ็ดเปรี้ยว แล้วก็ เนื้อปลาเน้นๆนะคะ เน้นๆเนื้อปลาแล้วก็ผักเยอะๆค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลย
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da, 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 da.